มาอีกครั้งนะครับกับเลขดับบนเลขดับล่าง สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่องตะวันนะครับ ของงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 68 สำหรับสไลด์แรกนะครับเป็นเลขดับหลักร้อยบนเท่านั้นนะครับ จะมีทั้งหมด 5 สูตรด้วยกัน เป็นเลขดับหลักร้อยบนของอาจารย์เวียงพิง ถ้าดูในงวดที่ผ่านมานะครับ เลขดับหลักร้อยบนหลุดไป1สูตรนะครับ หลุดที่เลข 7 สลากออก 700 แต่อีก 4 สูตรดับผ่านนะครับ สำหรับวันนี้ทั้ง 5 สูตรนะครับ มีเลขดับหลักร้อย 1 2 5 5 8 1 2 5 5 8 นะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับหลักร้อยบนอีกหนึ่งสำนักนะครับ เป็นเลขที่ไม่น่ามีที่หลักร้อยบนของแอดดาว จะให้มา 3 ตัว ถ้าดู 2 งวดที่ผ่านมาสามารถดับหลักร้อยบนผ่านได้ทั้ง 2 งวดติดนะครับ งวดล่าสุดให้ 388 ดับร้อยบนสามารถดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดดาวให้เลขดับหลักร้อยบน 3 ตัว มีเลขดับ 2 4 8 2 4 8 นะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับหลัก 10 หน่วยบน เลขดับ 2 ตัวบนของแอดนาคิโณนะครับ ซึ่งถ้าเราดู ข้อมูลย้อนหลัง 3 งวดที่ผ่านมา ดับหลัก 10 หน่วยบนหลุดไป 1 งวด ดับผ่านได้ 2 งวด งวดล่าสุดให้ 9 ดับที่หลัก 10 หน่วยบนสามารถดับผ่าน สำหรับวันนี้แอดนาคิโณ ให้ 9 นะครับ ให้ 9 ดับที่หลัก 10 หน่วยบน 9 ไม่น่ามาใน 2 ตัวบน หลังจากนั้นมาดูเลขดับหลัก 10 บนกันนะครับ ซึ่งจะให้เลขเด่นมา 9 ตัว เลขไม่มีเป็นเลขดับหลัก 10 บนเท่านั้นของแอดมาแมราศีกันนะครับ ในงวดที่ผ่านมาให้3ดับนะครับก็สามารถดับผ่าน ถ้าดูตามนี้นะครับดับ10บนผ่านได้ทุกงวด สำหรับวันนี้ให้5ให้5ดับ10บนเท่านั้น ต่อไปก็เป็นเลขดับหลัก10บน เลขดับหลัก10บนเท่านั้นของแอดปู่ชัยนะครับ ถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมาให้8และให้5ดับ10บน สามารถดับผ่านได้ทั้ง2งวดติดเลยนะครับ สำหรับวันนี้แอดปู่ชัยให้6ให้6ดับที่หลัก10บนเท่านั้นนะครับ หลังจากนั้นก็มาดูเลขดับหลัก10บนอีกหนึ่งสำนักนะครับ เป็นของแอดใบแดง ในงวดที่ผ่านมาให้5ดับ10บน สามารถดับผ่านนะครับ ถ้าเราดูตามสถิติ หลายๆปีที่ผ่านมานะครับ ดับหลัก10บนหลุดไป4งวด ส่วนที่เหลือดับผ่านนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสำนักที่เลขดับ10บนเดินดี สำหรับวันนี้แอดใบแดง ให้8นะครับให้8ดับที่หลัก10บนเท่านั้น ต่อไปก็เป็นเลขดับบนอีกหนึ่งสำนักนะครับ สำนักนี้ ในคลิปที่ผ่านมาแอดลงให้แล้วนะครับ2สูตร แสดงว่ามี3สูตรด้วยกันนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรแรก ในงวดที่ผ่านมาให้4ดับบนสามารถดับผ่านได้ทุกหลัก แต่ถ้าดูตามสถิติย้อนหลังนะครับประมาณ2ปี ดับบนหลุดไป3งวด สำหรับงวดนี้นะครับให้0ให้0ดับบนทุกหลัก ต่อไปก็เป็นเลขดับบนทุกหลักนะครับเป็นเลขที่ไม่น่ามาบน เป็นเลขดับบนของแอดสุรพลนะครับ ถ้าดูใน3งวดที่ผ่านมา ดับบนหลุดไป1งวด ดับผ่านได้2งวด งวดล่าสุดให้5ดับบนสามารถดับผ่าน สำหรับงวดนี้แอดสุรพล ให้3นะครับให้3ดับบนทุกหลัก ต่อไปก็เป็นเลขดับบนทุกหลักนะครับเลขดับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบน ของแอดเก้ ถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมาให้3และ6ดับบนครับ สามารถดับผ่านได้ทั้ง2งวดติดนะครับ แอดนำสถิติมาให้ดูเพียง2งวดเท่านั้นนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับแอดเก้ก็ให้เลขดับบนมาแล้วนะครับ ซึ่งงวดนี้ก็คือให้9นะครับให้9ดับบนทุกหลัก ต่อไปก็เป็นเลขดับหลัก10หน่วยบนนะครับ เลขดับ2ตัวบน ของแอดเก้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าดู2งวดที่ผ่านมาให้8กับ2ดับที่หลัก10หน่วยบน สามารถดับผ่านได้ทั้ง2งวดติดนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับ แอดเก้ ให้6นะครับให้6ดับที่หลัก10หน่วยบนเท่านั้นนะครับ6ไม่น่ามาใน2ตัวบน หลังจากนั้นก็มาดูเลขดับล่างทุกหลักกันนะครับเป็นเลขดับล่างของแอดเก้เหมือนเดิม ซึ่งถ้าเราดูตามสถิติ2งวดที่ผ่านมา สามารถดับล่างผ่านได้ทั้ง2งวดติดนะครับ งวดแรกให้4ดับ งวดที่2ให้6ดับดับผ่านทั้ง2งวด สำหรับวันนี้แอดเก้ให้1นะครับให้1ดับล่างทุกหลัก ต่อไปก็เป็นเลขดับล่างทุกหลักนะครับ เป็นเลขที่มาล่างยากมากนะครับ หรืออาจจะไม่มาเลย ของแอสตังพาปังรวย ในงวดที่ผ่านมาให้7ดับล่างสามารถดับล่างผ่าน แต่ถ้าดูข้อมูลย้อนหลังนะครับสถิติย้อนหลังดับล่างหลุดไป1งวดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอสตังพาปังรวยให้7นะครับให้7ดับล่างทุกหลัก สำหรับสไลด์นี้ก็เป็นเลขดับล่างนะครับเป็นเลขดับ2ตัวล่างไม่น่าลงทุน ของแอสตังพาปังรวยเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราดู4งวดที่ผ่านมาสามารถดับล่างผ่านได้ทั้ง4งวดติดนะครับ งวดล่าสุดก็ดับผ่าน สำหรับวันนี้แอสตังพาปังรวยให้เลขดับ2ตัวล่างไม่น่าลงทุน10ชุด มีเลขดับ 0 5 3 4 7 6 6 3 4 7 2 1 8 9 9 2 5 0 1 8 นะครับ ต่อไปก็เป็นเลขดับ2ตัวล่างนะครับเป็นเลขดับของแอดกบเคโร ซึ่งในงวดที่ผ่านมาให้5ดับล่าง5มาอยู่ที่หลัก10ล่างก็ดับล่างหลุดไป แต่ถ้าดูตามสถิติดับล่างหลุดไป1งวดนะครับจาก6งวดด้วยกัน ก็คือดับผ่านได้5งวด สำหรับวันนี้แอดกบเคโล ให้1นะครับให้1ดับล่างทุกหลัก1ไม่น่ามาล่าง ต่อไปก็เป็นเลขดับนินจาเลขดับ2ตัวบน2ตัวล่างเป็นเลขดับตรงๆไม่ต้องกลับของแอดโซยุนะครับ ซึ่งในงวดล่าสุดนะครับแอดไม่มีข้อมูล ที่มีข้อมูลก็คืองวดวันที่17มกราคม68นะครับ สามารถดับผ่านได้ทั้งบนและล่าง สำหรับวันนี้แอดโซยุให้ดับ2ตัวบนมีเลขดับ 9119 จนถึงสุดท้าย 8264 นะครับ ส่วน เลขดับ2ตัวล่างก็มีเลขดับ 1318 จนถึงสุดท้าย 860981 นะครับ หลังจากที่ดูเลขดับนินจากันแล้วก็มาดูเลขดับอีกหนึ่งสูตรนะครับของแอดซูยุเหมือนเดิม เป็นเลขดับตรงๆนะครับไม่ต้องกลับทั้งบนและล่าง ถ้าดูใน2งวดที่ผ่านมาสามารถดับผ่านได้ทั้งบนทั้งล่างทั้ง2งวดติดเลยนะครับ สำหรับวันนี้แอดโซยุก็ให้มาแล้วนะครับ2ตัวบนมีเลขดับ 0011 จนถึงสุดท้าย 125098 ส่วนเลขดับ2ตัวล่างมีเลขดับ 3979 จนถึงสุดท้าย 5162 นะครับ สำหรับคลิปเลขดับ EP นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ FC ทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอลาไปก่อนพบกันคลิปหน้า โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ